สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับ EP 2 กัน คราวนี้เรามีเตียงแล้วก็มีเหล็กแล้ว แต่วันนี้เราไม่ได้มาลงเหมืองหรือจะไปตัดไม้ วันนี้เราจะมาย้ายบ้าน ไม่ใช่ว่าย้ายไปไหนนะคะ เราจะตามหาหมู่บ้านแล้วก็สร้างบ้านแถวๆนั้นนะคะ แล้วเราก็จะโดของไปเลยค่ะ โอเคค่ะ คนเล่น minecraft น่าจะทราบดีนะคะว่าการที่เราเจอหมู่บ้านนี้ยังไงเรา โอเคค่ะ งั้นเราไปกันเลยค่ะทุกคน เริ่มจากไปตรง เราจะไปตรงเขานะคะ ก็คือเราจะแบบมืดไหนนอนนั่นนะคะ อะไรประมาณนี้ เราจะขึ้นไปยังไงเนี่ย ขึ้นไปยังไงก่อน ชึบ อะไรประมาณนี้ อู้เหล็ก แม่ อย่างนี้ไม่พลาดแล้วค่ะ <laughs> แวะขุดเหล็กก่อน เนี่ย เปิดคลิปมาจะมืดอีกแล้ว โอ้ โอเค งั้นนอนนี่เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยแล้วค่อยแล้วค่อยแล้วค่อยนอน เราขึ้นไปบนเขายอดก่อน ขึ้นไป นี่ถึงแล้ว ถึงเร็วมาก ถึงยอดเขานี้นะคะ ก็จะมองเห็น ว้าว สวย <gasps> พระอาทิตย์ตกสวยจังเลย อะไรประมาณนี้นะคะ อันนั้นอะไรอะ เอาละค่ะ minecraft ก็จะแปลกๆอะไรประมาณนี้เนาะ เราก็อย่าไปโทษเขาเลย เราก็ปักท็อตไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ sleep เลยค่ะ โอเค นอนนอน coffee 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 ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว เช้าแล้ว โอเค ทุบเตียง อะไรประมาณนี้เนาะ มืดไหนนอนนั่นนะคะ แล้วคนถามว่าทำไมไม่ไปนอนบ้าน เพิ่งห่างออกมานิดเดียวเอง แล้วจะลงเขาอีกแล้ว แล้วจะปีนเพื่ออะไร นั่นแหละค่ะ เราก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน โอ้ตรงนี้มี <gasps> อย่านะ ฉันมีโล่ ฉันมีโล่ แป๊บนึงนะทุกคน เรามีอะไร เรามีหินต่อขึ้นไปได้ไหม ได้ โอเค ไปต่อกันเลย โอ้ยหยิบผิด อุ๊ย แก อย่างนี้ต้องแวะตัดขน โอเค ไปกันเลยค่ะ เตรียมออกเดินทาง เจออะไรข้าวระหว่างทางเนาะ เพราะว่าเราไม่มีอะไรจะกินแล้วนะคะทุกคน ชุบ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  อุ๊ยแหลก แหลกมากเลยนะคะทุกคน ว้าว ว้าว ตกแล้ว โอ้เกือบตุยเย่อุ้ยตรงนี้มันเหมาะกับการสร้างบ้านมากโอ้ ทุกคนเห็นอะไรตรงนั้นไหมคะ ทุกคนเราเจอ ไบโอมเชอรี่ พูดดีๆนะคะ ทุกคนเราเจอไบโอมเชอรี่ เย้เย้มากว้าวว้าว โอเค รังผึ้ง แล้วค่อยตัดเนาะ โอเค เราก็เก็บอะไรได้ก็เก็บนะคะทุกคน โอ้แกะตรงนั้นนะไม่ใช่ว่าหน้าตัดคนนะ น่าฆ่ามาก เอาล่ะงั้นเราฆ่าเลยนะ ไปไหน เอามาให้เป็นอาหารฉันสักดีๆย่า เก็บเนื้อแกะไม่ได้ โอ้ยของเต็มตัวเมีย ของเต็มตัวทุกคนทำไงทำเยี่ยงไรของจะไม่เต็ม เราต้องทิ้งขยะลงใช่ไหม ทิ้งอะไรดีอะ ทิ้งอันนี้อันนี้ หนังจำเป็นทิ้งดินด้วยทิ้งธนูไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เนาะหาใหม่ได้ โอเค ว้าวมันสวยมากเลยทุกคนอยากให้มีหมู่บ้านในไบโอมซากุระโอ้โหหน้าที่ที่เราจากมาทุกคนโคตรสวยเหมือนกันเลย ตรงนั้นเหมือนจะเป็น อุ้ยผึ้งตรงนั้นเหมือนจะเป็น โอเลนเทิลเฮ้ยเดี๋ยวเราจะมาทำ jack o'lantern กันนะค่อยนะ นี่นะคะไบโอมซากุระก็จะมีแต่สีชมพูนะคะไม่กระทั่งสัตว์นะคะหมูจะมาเป็นอาหารซะ ชิบ ชิบชิบโอ้ยตีไม่โดนนี่ เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็หิวมากเราจะมาตั้งถิ่นฐานกันตรงนี้กันก่อนเนาะ เอาอันนี้ออกมา อันนี้เอาอันไหนออกมาดีละทีนี้อันนี้โอเคเรียบร้อยแล้วก็ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เซฟเลยตรงนี้ปุ๊บ เราจะมานอนนี่กันหนึ่งคืนนะคะ แล้วก็เอาอันนี้ออกมาแคมป์ไฟ
คุณ ถ้าไม่ดูนะ
เมื่อกี้ AFK นะคะทุกคนเราจะมาเผาเนื้อกันนะคะ โอเค กินก่อน โอเค เดี๋ยวเราขอลงไปสำรวจถ้ำกันนะ เรามาสำรวจถ้ำกันไหนดูซิ มีแต่น้ำ <gasps> มีแต่น้ำ มีแต่น้ำ โอ้ย น้ำอยู่นั่นแหละ โอ้ย โอเค อุ๊ย ซอมบี้ ซอมบี้ เย่เย่ซอมบี้ เออ เฮ้ย อย่ามาหาฉัน เอ้ย มาดิ มีโล่ มีโล่ มาดิ เออ มาดิ อุ้ย creeper creeper ระเบิดมัน เก่งมาก creeper รับ creeper โอ้ ยังไม่ทำอะไรเลย มี skeleton Hey you what's up เฮ้ยเฮ้ยอย่าเฝ้า อย่าเฝ้าทุกคน อันมาทีละตัวไม่เป็นหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย ไม่ อย่ามาทำฉัน อย่ามาทำฉัน โอ้ย เออ ไปโลด ไปเลย เบ้เบ้ไปเลย ไปไปเบ้ไปเลย ไปแม่ ไปโลด ปุ่ม shift หลุด ปุ่ม shift หลุด shift หลุด ทุกคน shift หลุด shift หลุด โอ้ย ทำยังไงเนี่ย ขึ้นไปยังไงอะ ว่ายปะ เออ ว่ายขึ้นไป ว่ายเร็ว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  ว่ายขึ้น เร็ว ว่ายขึ้น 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 รอดแล้ว เฮ้ย
คน
เฮ้ย ทุกคน ทุกคนเมื่อกี้เราเจอฐานเนาะ เดี๋ยวเราจะต้องไปไหมอะ ไปซากุระไหมคะทุกคน <gasps> หมู่บ้าน เจอหมู่บ้านแล้ว เจอหมู่บ้านแล้ว โอเค ไม่ต้อง AFK แล้ว ไปไปไป โอ้ นี่เนื้อ เนื้อ เนื้อได้แล้ว เนื้อได้แล้ว ทุกคน เราเจอหมู่บ้านแล้วดีใจมากมาก อ่ะ โอเค เราเจอหมู่บ้านแล้วนะคะ แล้วเราก็ยังเจอไบโอมซากุระติดกันด้วย เพราะฉะนั้น โอเคค่ะ วิ่งค่ะ วิ่งไปหมู่บ้านเลยนะคะทุกคน เกือบตก อุ๊ย เฮ้ย เดินไม่ดูตาม้าตาเรือตกไปแอะตายเลยนะ โอ้แย่ โอ้ยให้ตายเถอะ นี่ทุกคนนี่หมู่บ้านได้เวลาดูของแล้วว้า เราจะเข้าไปอยู่ในหมู่บ้าน วุ้ยดีดีดีอุ๊ยแต่ขั้นตอนแรกนะคะทุกคนเวลามาหมู่บ้านเสร็จปุ๊บให้เรา รีบๆอันนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะ โดของก่อนนะคะ โอเคทุกคนเมื่อกี้เราปิดใหม่นะคะทุกคน ก็มีเสียงรบกวนนิดหน่อยแหละเราก็เลยต้องปิดไมค์เราก็โดไปเลยโดไปโดให้หมดเลยทุกคนโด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  ชบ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 อันนี้เราจำเป็นนะคะเอาไว้อันนั้นเนาะ เรายังไม่ได้ไปดูของเลยรีบไปดูของกันว้าย แมวคาบงู ว้าว โอ้โห เหล็ก เยอะมากเลยทุกคน อุ้ย อุ้ย ทำยังไง ทำยังไงดี โอ้โห ของเต็มแล้ว อ่ะ ทุกคน เมื่อกี้นะคะ เกิดเหตุการณ์แมวคาบงูเข้ามาในบ้านนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเก็บแอปเปิลต่อเลยนะคะ ไม่ต้องไปสนใจนะคะ แมวก็อย่างนี้แหละทุกคนเนาะ
ไปบ้านเรานะ
บ้านทุกคนก็น่าจะเป็นนะคะ จ้า นะคะ เอา โอเค ของเต็มแหละ หาบ้านที่ไหน อุ้ย มืดแล้วเหรอ โอ้ สงสัยยืน AFK นานนะคะทุกคน มืดไหนนอนนั่นนะคะโอเค งั้นเรานอนตรงนี้ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปหาบ้านสักหลังโดนะ <laughs> บ้านสักหลังนะคะ เราต้องหาบ้านสักหลัง โอเค เดี๋ยวเราใส่เกราะเลยแล้วกันอะประมาณนี้ โอ้ยโลจะพังอะ ยังไม่มี enchant เลยอะ อุ้ยน้อง creeper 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 ตัวใหญ่ <laughs> ตัวไม่ได้ใหญ่หรอก แต่อันตรายชิบหาย เอ้ย ตบปากทุกคน แต่อันตรายมากเลยนะคะ อุ้ยตรงนั้นมีถ้ำ ว้าว ขับขับขับยำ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 อร่อยจังเลย ยำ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  <gasps> creeper อยู่ในนั้นเลย นี่เนี่ย เย่ เย่เย่เย่โอ้ย ได้ achievement โอ้โห เย่ ไม่มีอะไรเลย โอ้ my god ทุกคนมันไม่มีอะไรเลย เอาละงั้นเราก็กล่าวปิดคลิปเลยเนาะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เห็นไหมคะทุกคนเราเจอหมู่บ้านแล้ว หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านที่ไม่ค่อยใหญ่มากแถมเรายังเจอนู่นซากุระด้วยแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยว EP หน้าเราจะมาหาทำเลสร้างบ้านกัน แล้วก็เราจะไปลงเหมืองกลับไปสำรวจที่ซากุระด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย